ในวันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 มีการประชุมคณะกรรมการแพทยสภา ครั้งที่ 5/2568 ประจำเดือนพฤษภาคม มีวาระสำคัญคือการพิจารณาคดีจริยธรรมของแพทย์ ที่เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ในกรณีที่มีการกล่าวโทษแพทยสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม ซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภาได้มีมติลงโทษแพทย์ 3 ท่าน โดยเป็นการว่ากล่าวตักเตือน 1 ท่าน ในกรณีประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐาน มีการพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม 2 ท่าน ในกรณีให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง แพทยสภายึดความถูกต้อง ยึดหลักฐานต่างๆ ด้วยข้อมูลหลักฐานทั้งหลายที่เราได้รับเนี่ยมันไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ว่า มีภาวะ วิกฤต ตามที่ท่านไปแถลงข่าว ผมคิดว่าแพทยสภามีศักดิ์ศรีแพทย์ทุกคนมีศักดิ์และศรีของตนเองในการที่จะดำเนินการในสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมให้กับสังคมผมขอจบแค่นี้นะครับ